ผมมาสารภาพบาปครับ ผมว่าเงินเดือนผมเดือนนี้อยู่ไม่ถึงสิ้นเดือนแน่เลย
ไม่ถึงสิ้นเดือนเหรอ ได้ข่าวว่าใช้หมดไปตั้งแต่วันแรกที่เงินออกแล้วไม่ใช่หรือไง เก่งนี่ไอ้ตูด เงินออกมาแค่วันเดียวดันใช้ซะเฮี้ยนเลย
เงินออกก็ต้องใช้สิถึงจะเรียกว่าใช้เงินเป็น
แล้วก็เอาเงินที่ไหนซื้อหวยงวดต้นเดือน
ค่าหวยฉันกักไว้แล้ว เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะต่อชีวิตฉันให้ถึงสิ้นเดือนได้
หนทางต่อชีวิตงั้นเหรอ เห็นแกบอกว่าได้เลขเด็ดมาสองตัวตรงๆ ไอ้ฉันก็เป่าประกาศไปทั่ว เพราะเห็นว่าแกน่ะทุบหม้อข้าวตัวเองแล้ว ไม่พลาดแน่ แล้วเป็นไงล่ะ โดนแดกเรียบ กูก็โดน มันทำให้ฉันตระหนักว่าแกกำลังลงทุนผิดวิธี
หมายความว่าไง
เพื่อน แกมัวเอาเงินเดือนไปลงทุนกับหวยที่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนต่ำเตี้ยเรียดิน
ก็แล้วแล้วจะให้ทำไง
แกควรเอาไปลงทุนกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเมียดู
ขอบใจพูดมันหาง่ายนะ
ถ้าแกเอาเงินเดือนไปฝากไว้กับเมีย รับรองว่าแกจะมีเงินใช้จนถึงสิ้นเดือนแน่นอน
ก็แล้วต้องใช้วิธีไหนฉันถึงจะหาเมียได้บ้างเล่า
ใช้ปาฏิหาริย์
เดี๋ยวสิยืมตังค์จากค่าหวยสองร้อยก่อน
โทษที ตังค์ฉันอยู่กับเมียว่ะ